วัสดีค่ะ พบกับเราช่องสีดอมีโชคนะคะ วันนี้เราจะพาอ่าน้องธัญพรไปเดินเล่นนะคะ นั้นพ่อมีโชคนะคะ น้องมิ้นนะคะ น้องธัญพรนะคะ ไปทันบ่เนาะเดินออกกำลังกายยามเย็นนะคะ สาวพรคนสวย สาวพรมักผู้บ่าวนะคะ แม่แม่สาวพรชอบผู้บ่าวนะคะ
ไปใส่นั่นไปใส่นั่น มามา มามามา เฮ้ย เฮ้ย
นานๆออกเดินก็จะเป็นแบบว่าวุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะคะ แม่แม่ขา วุ่นวายมากเลย สาวพรคนสวยนะคะ พี่สาวของน้องอารินนะคะ ของพี่สิบทิศเนาะพ่อเจใช่ไหม น้องน้องคนกลางสิบทิศไหม
แมน
สิบทิศนะคะ แล้วก็น้องอารินนะคะ ลูกสาวแม่ป๊อปนะคะ ไปกันเลย เราจะไปเล่นในป่า อย่าไปไล่หมาเถอะ เดินก็เดินไปเถอะพร
โอ้ยโอ้ย
ไปไหนไปไหน
มาพี่ นะครับ
ไปไหนไปไหน
อืม
จะไล่จะไล่มือปืนเหรอลูก ไล่มือปืนจ้า แม่แม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้กับน้องพรนะคะ สาวสวยของเราด้วยนะจ้า ไหวไหวไปใส่นั่นไปใส่นั่น มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ อ้วนมากนะคะ ปีนี้ก็สิบเอ็ดปีแล้วนะคะ น้องพรของเรานะคะ หนูมักผู้บ่าวแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ
โอ้ย
หนูมีผู้บ่าวชื่ออะไรลูก หนูมีผู้บ่าวชื่ออะไร
เครนเครน
ผู้บ่าวเคนนะคะ
ฮะ
หนูมักผู้บ่าวเคน หนูไปอยู่น้ำเขาสองสามมือนะคะ
เฮ้ย
แม่แม่จ๋า เพิ่งมาจากหาผู้บ่าวนะคะ ตอนนี้ก็แอบลุ้นอยู่นะคะ แม่แม่ ไปกันเลย โยโยโย น้องจะห่วงพ่อควานนะคะแม่แม่คือถ้าเต้ยจะไปหลอกล่อนะคะหรือว่าอ่าไปตีพ่อเจไม่ได้นะ งานเข้านะคะหนู งานเข้าเลยนะคะแม่แม่
โอ้ยโอ้ย
ถ้าใครไปแกล้งพ่อควานเขานะคะหรือว่าพ่อควานเขาวิ่งหนีนะคะ อ่าใครที่อยู่แถวนั้นต้องหลีกนะคะต้องหลีกเลยนะคะไม่ได้นะจ๊ะนางพรสุดยอดนะคะแม่แม่
มาพี่
น้องเป็นช้างแสดงนะคะแต่ก่อนน้องอยู่ที่พัทยานะคะอยู่ที่โรงละครนะคะอ่าตอนนี้น้องได้มาอยู่ที่โครงการนะคะที่สุรินทร์เรานะคะ
โอ้ยเฮ้ย
เอาเอาพ่อเจไม่หนีหรอกลูกพ่อเจไม่หนีหรอกค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ <laughs> จับนมไม่ได้เลยเออ ป่าหญ้าสวยมากเลย ความรักความผูกพันนะคะของคนกับช้างนะคะเปรียบเสมือนลูกนะคะ เปรียบเสมือนลูกเลยนะคะพ่อพ่อควานก็รักเอาใจใส่นะคะทำให้น้องพรติดพ่อควานนะคะติดมากๆเลยนะคะ ติดมากๆเลย เริ่มจะออกอาการแล้วนะคะแม่แม่ เริ่มจะออกอาการแล้ว
โอ้
<laughs> โอ้ยพ่อจะไปไหนพ่อจะไปไหนเอาไล่ไล่หมาให้พ่อค่ะ ไล่หมาให้พ่อเอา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  ผ่อนคลายนะคะวันนี้พาน้องพรมาผ่อนคลายนะคะแม่แม่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้ช่องพ่อสีดอมีโชคกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีจ้า <laughs> ยานพ่อหายนะคะแม่แม่จ๋า หนูกลัวพ่อหายนะคะหนูติดพ่อมากนะคะหนูชอบไล่แม่นะคะ สาวพรนะคะสาวพรคนงามนะคะ รถพลเด้อลูกรถพลเด้อ สาวพรคนสวยนะเดินเล่นเดินเล่นชิวๆนะคะ เดินเล่นยามเย็นนะคะแม่แม่จ๋า เอฟ ซี ตาลุนค่ะ
พี่เอากี่บาทพี่เอากี่บาทพี่ พี่เอาใส่กี่บาท
อะไรนะคะ
เอาใส่นะ
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเล็กๆนะคะ ของเราด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าใครจะวิ่งนะแม่เต้ยจะวิ่งนะคะแม่แม่ คือ ห่วงมาก ห่วงห่วงพ่อควานมากนะคะ คือที่หันหน้ามานี่คือเต้ยเต้ยจะวิ่งอย่างเดียวนะ ไม่ใช่อะไรนะคะ วิ่งอย่างเดียวนะคะ เพราะว่านางไล่นะคะ นางไล่อะ รถนะพ่อรถนะ หลบก่อนพ่อ โอ้ยห่วงนี่พ่ออะไรหนู มาเอา ทวีโชคไปไหม ไปเที่ยวไหม
มุ่นอุยปุยมันเรื่องศิลป์พัฒนา
ไปน้ำมา <laughs> พรทอปลาปลาแม่บ่มีเงินจ่ายเด้อลูก
แต่ไม่ถึงจะไปกับผมนะจ๊ะ
<laughs> สี่คูณสี่มันน้อยไปจ้าร้อยคูณร้อยไปเลย
ดูแต่
โอ้
นี่ก็พอแล้วนี่แค่นี้ก็รู้แล้ว แต่ใจไม่ถึงจะไปกับผมนะจ๊ะ
คุณยายเฝ้าฟุดฟัดฟุดฟัดแล้วคุณยายอ่ะ
มาที่ลงสองไม่เนาะ
อ๋อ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  พ่อเจไปบ้านก่อนเลยพ่อเจเข้าบ้านก่อนเลย พ่อเจเข้าบ้านก่อนเลยค่ะ พ่อเจ พ่อเจเข้าบ้านเลยพ่อเจไม่ต้องบอกพ่อเจรักเข้าบ้านเลย พ่อเจจะไปนั่งกับหลักแล้วนะพ่อเจจะไปนั่งกับหลักพ่อเจไปแล้วนะคะแม่แม่ พ่อเจไปแล้วพ่อพ่อเจจะหนีแล้วนะคะ ติดกระติดโพดไปเลยพ่อเจไปเลยไปเลยพ่อเจไปเลย <laughs> พ่อเจไปหาพี่บินเลยพ่อเจ พ่อเจไปเลยพ่อเจ พ่อเจไปเลยพ่อเจ ไปเลยพ่อเจ ไปเลยไปเลย พ่อเจล้มพ่อเจล้มล้มล้ม โอ้โอ้โอ้ พ่อเจเป็นหยังอ่ะเอ้ยพ่อเจเป็นหยัง ไหนไหนพ่อเจเป็นหยังใส่ใส่พ่อเจเป็นหยัง โอ้ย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  พ่อ พ่อ พ่อหนีเลยพ่อ โอ้ยเด็กขี้บ่นของแม่นะคะขี้บ่นมากๆเลยนะ เด็กน้อยขี้บ่น นางงามแห่งปัตตภี พรจ๋า โอ้ย พรจ๋า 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 ชอบเถียงนะพรนะ นิสัยไม่ดีเลยอ๋อแม่อย่าเว้าหลายแม่ แม่อย่าเว้าแม่ หนูไล่แม่ได้แม่อย่าเว้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้ช่องพ่อสีดอมีโชคกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ